ทุกท่านนะครับได้มีโอกาส
สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านใดสะดวกที่จะปักต้นกันนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ส่วนท่านใดที่ สะดวกที่จะโอนนะครับ สะดวกที่จะโอนนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมายเลขบัญชีมา ปักไว้ที่ต้นกันนะครับ แล้วให้ YouTube นะครับ ทุกช่อง ได้บอกบุญ FC ทั่วโลกนะครับ ในการร่วม วัตถุประสงค์ ก็คือจะ ทำรั้ว ก็คือเป็นกำแพงวัดนะครับทำกำแพงวัด ให้เสร็จนะครับ หลังจากที่กำแพงวัด มันชำรุดนะครับ ชาวบ้าน ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านบางเยี่ยมนะครับ มีความประสงค์ อยากจะ บอกบุญนะครับ ในการทำบุญครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกันนะครับ ตั้งต้นกันของแม่เพชรสมรชัยพร แล้วก็แม่คุณสำราญชัยเดช แล้วก็คุณสุขสวัสดิ์กิ่งวงศานะครับ จำนวนเงินนะครับ 10,000 บาทนะครับ
อืม
ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุ
ในบุญครั้งนี้ของแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มอบหมูหันเราเมื่อวาน
โอ
นะครับเป็นท่านเดียวกันนะครับ
้
อันนี้ก็จะปักให้แม่ทั้งหมด 10,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ บุญที่แม่ทำครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ครอบครัวแม่เพชรสมร ชัยพร คุณสำราญชัยเดชแล้วก็คุณสุขสวัสดิ์กิ่งวงศานะครับ ขอให้กลับคืนไปหาคุณแม่นะครับ แล้วก็ทั้ง3ท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ แล้วก็จะรวบรวมนะครับ เงินทั้งหมด ที่เป็นต้นกันนะครับ ใส่ซอง ซึ่งเรามีซองอยู่แล้ว วันนั้นลุงขอซองเขาไว้1ซองนะครับ ก็จะเก็บวันต่อวันใส่ตรงนี้เนาะ เพราะลมจะปลิวเนาะอันตรายกลัวมันหล่นหายนะครับ บุญเดี๋ยวบุญจะไม่ถึงวัด อ้าวพ่อฟื้นนอนอยู่บ่พ่อฟื้นมันทำคลิปลงให้แม่ยัง
เรียกแล้ว
ขอเรียกแล้ว
ประเดิมบุญ
ยังไม่ตื่นบ่
ต้นกันต้นแรกที่ร้านสมพรปากนะคะ
ครับเป็นต้นกันต้นแรกนะครับ เป็นบุญใหญ่บุญแรกนะครับ ที่เราทำอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว สมพรปาก ของคุณนายสวนผักนะครับ ส่วน YouTube นะครับ ที่อยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็สามารถร่วมบุญได้นะครับ
ครับ
เราไม่แบ่งแยกนะครับ การทำบุญนะครับ อย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับ
อืม ทำคอนเทนต์บาปมาเยอะมาทำบุญบ้าง
ก็ทำได้ทุกคนนะคะบุญนะคะก็ท่านใดอยากร่วมก็ร่วมได้นะคะ
ครับผม แสงไปหาเสือแล้วเนี่ย
<laughs>
พี่โก้ไม่เอาแสงมั้งเหรอ สักประโยคนึงนะ
เดี๋ยวบอกพี่โก้บอกว่าร้อนเหรอ
ติดต่อไลน์ผมได้นะฮะ
เอานะนี่ ไปยืมคำพูดเข้ามาอีก
ใคร คำพูดใครครับ ไม่รู้
โอ้ยนึกว่าเป็น FC เขา
ไม่รู้
ไม่รู้อีกว่าเป็นคำพูดใคร
จิโกไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะลุง
ไม่
ต้นพระป่า
ติดต่อจิโกคือจะขายแคบหมูนะฮะ
เหมื อนแคปคำพูดเข้ามาเลยนะ
เหรอครับผมไม่รู้ไม่รู้ใครด้วย
เหมือนก๊อปปี้คำพูดเข้ามาเลยนะ
ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะลุง
ไม่รู้เรื่องอ่ะดันเข้
ไม่รู้
ให้ติดต่อเข้ามานี่คือขายแค่หมู
าเลยใช่ไหม
เรียกว่า
เข้าเต็มเลย
นำเสนอแคบหมูอย่างเดียว
ทำกำแพงวัดนะคะ
ทักมาดิขายของ
เดี๋ยวหมายเลขบัญชีให้แอดมินไปทำอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ฝาก YouTube ทุกช่องนะครับไลฟ์สดบอกบุญ
ถ้าคิดว่าโทรศัพท์พอจะสู้ความร้อนได้นะฮะก็ไลฟ์ได้เลยนะครับผม
ประมาณ 4 วันเนาะ ไม่ได้มีเนี่ยลองน้ำแข็งไว้อยู่เย็นเจี๊ยบเลย
ตอนนี้ ตอนนี้จะต้องมีคนเฝ้าต้นกันนะคะเพราะกลัวลมปลิว
เอาไปแช่แล้วขึ้นมาไลฟ์ได้
ลมแรง
โทรศัพท์ช่องไหนที่แบบ
ขออนุโมทนานะครับสาธุกับ
แข็งแรงนะฮะก็ไลฟ์ได้เลย
ยูทูบเบอร์ ที่ติดแล้วเนาะมีใครติดบ้างไหม อันนี้ของใครย่าชีบอก
พี่โกเจแป
ย่า
ยังไม่
น
ชีบอกเรื่องไง
ติด ที่โกเจแป
จิโกเจแป
อ๋อ
น
นแล้วก็แม่ดา
ของจิโกเจแปน
แม่ดา
ค่ะ
จ้า แม่ดายังไม่ติดจ้า
ตัวยังไม่ติดนะฮะตามยังไม่พบมา
จิโกนี่เอาหน้าก่อนเพื่อนเลยนะจิโกเนี่ย
ใช่ค่ะนี่หาหิวแสง
เอาแล้ว
ใคร
ของแท้
ทำไ
เขายังไม่รู้เรื่องเลยใส่เมื่อไหร่
คุณตุ๊กกี้
ใส่ก่อนเลยค่ะ
มย่าอาชีไม่ติดก่อนเขาเลยอะย่าอาชีอ่ะ
ใส่ก่อนเพื่อนเลย
เพิ่งมาจากโดมจ้ะลุง
สายบุญโดยแท้นะย่าอาชี
ไปติดที่หลังก็ติดได้จ้ะลุง
เห็นไหมเรียกตัวจิโกเรียบร้อยมาเลย
เหมือนกัน
ติดตอนไหนก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ
ติดตอนนี้นะแสงเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ
ใครอยากได้แส้
ย
กล้องจะหล่นแล้วนะกล้องจะหล่นแล้วนะเอา
งก่อนก็เอาเลย
ไม่หล่นไม่หล่นลุง
เอียงแล้วนะกล้องจะหล่นแล้ว
ไม่มันเอียงซื่อๆมันเอียงซื่อๆมันบ่หล่นหรอกมันบ่หล่นมันบ่หล่น มันละไปสิเลย
เอ้าทำไมลมหายไปเลยเมื่อกี้
ครับมันหยุดแล้วมันไม่ค่อยมีลมวันนี้
ก็ ต้นกันต้นนี้ขอให้คุณแม่ที่อนุโมทนาบุญ
อ่ะต่อไปก็นี่ค่ะ
นี่ครับ
สุขภาพแข็งแรง
โอเค
อัน
ร้านสมพร
ทาง
นี้ชื่อแม่นะ
ปากขายดิบขายดีนะคะ
ชื่อแม่เพชรสมรชัย
ลุงพล
เออ
พร
แล้วก็
เดี๋ยวเลขบัญชีให้แอดมินไปทำอยู่นะคะเลขบัญชีทางวัด
พี่ๆทุกท่านแล้วก็ YouTube ทุกช่องนะคะที่ร่วมทำบุญ ขอให้
เดี๋ยวต่อไปเรา
เดี๋ยวทางนั้นขอ
กิจการ
จะมีการไลฟ์สดนะทุกคน
เลขบัญชีตอนนี้ก่อนนะฮะ
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บุญนะคะ
หมายเลขบัญชีอยู่กับเสือ2 ใบนะที่จะให้มันกินเนี่ย
ครับครับครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะบอกเลขบัญชีนะฮะก่อนที่จะมีการทำป้ายมาเนาะนะครับผมนะครับ
ไปคลิป
นะฮะเลขบัญช
มาทางนี้จะได้ไปย้อนแสงอ่ะ
ี
มาทางนี้เสือมายืนทางนี้
โอเค มาเดี๋ยวลุง
พี่
อ๋อ
บอกก็ได้มา
เสือประกาศ
ลุงบอกได้ก็ลุงบอกโอเค
ลุงประกาศเลยค่ะ
โอ้นึกว่าเอาไปให้เขาหมดแล้ว ครับ ส่วนหมายเลขบัญชีนะครับของทาง วัดนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ เงินผ้าป่าวัดคีรีวงกตนะครับวัดป่าคีรีวงกตบ้านเมืองเยี่ยมหมู่6นะครับ ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ 011 648 008 802นะครับ ธนาคารธกสนะครับอำเภอ สาขาอำเภอวานรนิวาสนะครับสาขาวานรนิวาสนะครับ อีกครั้งนะครับ 011 648 008 802นะครับ
เป็นธนาคารธ.ก.
ชุดสองตัว
ส.นะคะ
ธนาคารธกส.สาขาอำเภอวานรนิวาสนะครับ
คนละเล็ก
คนละเล็กคนละร้อยนะครับ
คนละร้อย
<laughs> อย่าง ที่แม่
ในนกน้อย
นกน้อยชัยพร
ในน้อย
พิษณุโลก
มีชัยโยนะครับแหมชัยพรไม่ได้
มีชัยโย
ชื่อก็ติดเนาะ ให้แม่อยู่ในนี้กันโอเคครับ
ช่างก็แจ้ง
คนละร้อยนะฮะ
หลังจากลง
ข่าวดีข่าวบุญ
ร่วมบุญกันเข้ามานะครับ
คลิปนี้ไปนะคะพี่ FC
บุญใหญ่นะก็
ผมนะครับ
ท่านไหนนะคะ
FC ท่านใดที่เห็นคลิป
หลัง
อยากร่วม
นี้ก็อย่าลืม
จากลงคลิปนี้ไปก็สามารถโอนเข้า
ทำบุญนะคะ
โอนเข้าบัญชีทางวัด
บัญชีวัดได้เลยนะครับ
ที่จะ
ได้เลย
ครับผม
ติดต่อร่วมทำบุญได้เลยนะคะ
นะคะอนุโมทนาบุญกับ FC
หรือว่า
ตามหมายเลข
ท่าน
ท่านใดจะ
บัญชีที่
นะ
อยากมีส่วนร่วมนะฮะตอน
นายช่างลุงช่างแจ้งไปสักครู่
จะมีส่วนร่วม
ไลฟ์สดก็ได้นะครับผมนะจะได้แจ้งมา
ตอนไลฟ์สดก็ได้เนาะ
เบื้องต้นก็คือทางวัดเนี่ย
ครับ
ทางวัดบ้านบางเยี่ยมก็มีเงินอยู่ในบัญชี หลักๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีจำนวน6หลักเหมือนกัน
อืม
นะครับก็มีเพราะว่าเราขอบัญชีหน้าแรกมา
ครับ
หน้าสุดท้าย
อ๋อ
ที่มีเงิน
ที่อัปเดตไว้ตอนนั้น
ตัวเลขใช่อัปเดตวันหน้าสุดท้ายเลยก่อนที่จะเอามาให้เรา
อืม ครับ
เราจะได้รู้ว่ามี FC โอนเข้าไปเท่าไหร่เราจะได้คำนวณถูกครับ
อ๋อใช่ใช่นะครับ
ครับ
ที่ท่านไหนสนใจนะคะ
จะได้แจ้งยอดอีกทีนึงว่าเรารวมบุญกันครั้งนี้ได้เท่าไหร่
อีกทีลุง
ครับ
เงินจำนวนครับ
ทำวัตถุประสงค์ก็คือทำกำแพงวัด
กำแพงวัด
ครับกำแพงวัด
โอ้โห
อาจจะเป็นกำแพงที่ชำรุดหรืออาจจะยัง
ไม่ล้อม
ไม่ล้อม
ครับ
รั้วรอบ
ครับ
ขอบยังไม่ชิด
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้มันตามวัตถุประสงค์
กำหนดโอนได้ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงวันที่13ครับ
อ๋อ
วันที่เราทอด ครับทอดที่ 13 เมษายนนี้ครับ
ทอดผ้าป่าวันที่ 13
9
อีก5 วันข้างหน้า
เมษายน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็5 วันเต็มนะฮะ
โอเคนะ
ครับ
ที่ท่านไหนที่อยากร่วมทำบุญนะคะ
ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ
5 วันเต็มๆเลย
สามารถที่จะโอน
ค่ะ5 วัน
นะมีโอกาส
ได้
เต็มๆ
ร่วมบุญกัน
จนถึง
ครับ
เลยนะ
13
เช้านะครับผมหลังจากที่ลุงก็
มื้อเช้าลุงพลนะลุงช่างก็จะทานข้าวนะ
ดูงานแต่เช้าเลยนะ
หลังจากที่บอกเป็นบุญกันเสร็จแล้วนะคะโอ้โห
พ่อฟื้นไปไหนพ่อฟื้นมา
เอาเฟิร์นนำคลิปลงหรือยัง
มีทั้งของเปรี้ยวของหวานเลยเนาะ เพียบเลยนะทุกคน
กดไลค์กดแชร์
โอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะเนาะ
ไอ้แปรยักษ์ไอ้ยักษ์แปร
ตรงนี้นะ
ก็สามารถร่วมบุญกันได้นะคะเนาะ
กินอะไร
ก็จะไปทอดนะถวายที่วัดบ้านวังเยี่ยมนะคะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮะ กินอะไร ก็ใส่ยาให้มั่งหลายวันละ2 วัน